สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง Loh pia Chanel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูทะเลนะครับ ทะเลลมแรงครับช่วงนี้ช่วงฤดูฤดูฝนนะครับ หาดทรายสวยครับที่ปานาเระนะครับ จังหวัดปัตตานีครับ ว่าลมแรงสักหน่อยครับลมแรง ครับหาดทรายสวยนะครับ ทะเลก็สวยครับ ว่าลมแรงครับลมแรงจริงๆครับคลื่นมันสูงครับช่วงนี้ คลื่นมันสูงครับเกินครับ ขนาดผมอยู่สูงแล้วนะครับคลื่นยังขึ้นมาครับข้างบน ดูนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง คลื่นลูกใหญ่ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง ไว้เจอทริปหน้านะครับสวัสดีครับผม